เตรียมหว่านแหกินนะครับผมหว่านแหเอาปลาปลาก็จะมีปลาชะโดปลาสวายปลายี่สกปลาตะเพียนแล้วก็
ปลาซิว
ปลาบึกนะครับผม
นี่เด้
สารพัดปลานะครับ โดยทีมงานหว่านข้าวของเรานะครับผม
นี่เด้บ่นี่หลุมยางใหญ่สองหลุม
ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีมีแต่ปลาอ้อยต้อยนะครับ บรรยากาศก็ดีลมเย็นๆสบายนะครับผม
ยางใหญ่เลยสองหลุม
ลมเย็นสบาย แต่น้ำออกจากขุ่นๆเนาะเพราะปลามันเยอะครับ
เออน่ะเด้หมองป้าบ่อนพอดีใหญ่ๆ
ปลาประมาณล้านกว่าตัวมั้ง ปลาเยอะจริงๆนะครับปลาดุกก็ ผมลงไปสองพันนะครับปลาดุกสองพันปลา
ยี่สิบตัว
ตะเพียนแล้วก็นอกนั้นเขาก็มาลักเอาไปกินหมด <laughs> ครับตอนนี้ก็เหลือปลาซิวปลาสร้อยแล้วก็ ปลากระเดิดนะครับผม ปลาก้างของก็ไม่มีนะครับ
ยึดตีบูเปียว
สำหรับการหว่านข้าวของเราก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับสิบเอ็ดไร่ใช้แปดถุงนะครับแปดถุงนะครับแปดกระสอบปุ๋ยนะครับก็ข้าวมะลิน้อยสองกระสอบแล้วก็ข้าวมะลิใหญ่หกกระสอบ
สิบเจ็ดไรยังติดสองทอง
นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาวครีเอเตอร์นะครับที่ติดตามรับชมนะครับคอยดูคอยให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดติดตามกันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับไอ้หนุ่มหน้าหมุนคนสุรินทร์คนนี้นะครับผม ท่ามกลางแสงแดดอันอบอ้าวแต่เราก็มาอยู่ในเสียงนาน้อยคอยนางเหมือนเดิมนะครับผมยังรักเธอคนนั้นเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับผม